สวัสดีค่ะ แท้งทำเสร็จแล้วนะคะ สิบห้าวันค่ะ ช่างทองกับช่างตึง เป็นช่างที่ทำให้ ทำแท้งน้ำไว้รองรับน้ำสระนะคะ ก็จะเอาน้ำขึ้นจากสระ นี่ค่ะ เดินไฟมาจากสระฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็สายไฟ ดึงมา มาแล้วก็มาทำที่พักสายไฟ ที่ต้นเสาข้างล่าง ไม่ ไม่เอาติดแท้งค่ะ เพราะว่าสายไฟหนักมาก เดี๋ยวจะไปเกิดเวลาลมมาอะไร สายไฟสะบัดก็จะไปรบกวนแท้ง ก็เอาพักไว้ที่เสา แล้วค่อยดึงขึ้นไปใส่แท้งนะคะ แท้งน้ำสูงหก หกเมตรเจ็ดสิบเซนค่ะ ต่อหม้อเจ็ดสิบเซน ช่วงเหล็กคือหกเมตร ใช้งบประมาณไปที่ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ ไม่รวมสายไฟที่ดึงมา เป็นค่าซัมเมอร์ค่ะ ลงไปในสระ แล้วก็ไปบวกค่าแรง แล้วก็บวกค่าเหล็กของช่าง ทำอยู่สิบห้าวันค่ะ ช่างทองเขาทำให้แท้งที่หนึ่งก็อยู่ด้านนั้น ถัดไปตอนนี้เป็นแท้งที่สอง แท้งนั้นได้เก้าปีละ ไม่มีปัญหาเลย แข็งแรงทนทาน ใช้ดีตลอด เป็นน้ำบาดาล เข้าไปใช้ในบ้านค่ะ ตัวนี้รับน้ำสระเอาไปรดต้นไม้ ท่านใดอยากทำ ก็งบประมาณประมาณนี้แหละค่ะ ใช้ได้เลย แปดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปดบาท อุปกรณ์ที่สั่งซื้อจดทุกอัน ใหม่ทุกตัว แล้วก็ไอ้ที่มีส่วนเหลือจากบ้านก็คือ ไอ้พุดดิ้งที่เทขึ้นมาเสาเทขึ้นมานี่ จะใช้เหล็กเหลือจากการทำบ้านนะคะ เหล็กเหล็กป้องอ้อย ไม่ได้ซื้อ แล้วก็สังกะสีทำโรงเก็บสายไฟ ก็เหลือเก็บที่บ้าน สายไฟที่เอามาใช้ เป็นสายไฟฟ้าที่ ซื้อไว้ตอนสร้างบ้าน ตอนนี้ก็เอามาใช้ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากรายการ ที่รวมไว้เบื้องต้นคือ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบแปด อันนี้คือใหม่รอบใหม่ ส่วน ต่างที่เอามาใช้ ไม่ได้รวม ก็ใช้งบไปประมาณนี้แหละค่ะ